สำหรับยางกระบะนะครับแน่นอนมันจะมี สอง กลุ่มประเภทนะครับก็คือใช้งานทั่วไปกลุ่มที่ สอง คือใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับยางกระบะที่ใช้งานทั่วไปจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มียาง HT นะที่แบบว่าใช้งานนุ่มเงียบเหมือนกันแต่ว่ามีไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็มีไซส์จำกัดอย่าง สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ซึ่งยาง สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ถ้าอย่างยางแบบนุ่มเงียบเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะก็จะมี Michelin Primacy SUV Yokohama จี ศูนย์ห้าแปด Goodyear Maggard นะครับ ซี อาร์ วี รุ่นเก่าก็ยังใช้เบอร์นี้อยู่เชิงพาณิชย์เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันครับไซส์ standard เลยก็จะเป็นเบอร์นี้แหละครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า แน่นอนครับว่าสิ่งสำคัญของมันคือเรื่องของการรับน้ำหนัก ถ้าเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนี่ดัชนีรับน้ำหนักเนี่ยมันจะมี สอง ตัว ไม่เหมือนพวกรถเก๋งรถ SUV ทั่วๆไปไอ้สองตัวตรงนี้เนี่ยมันคือดัชนีรับน้ำหนักล้อเดี่ยวและล้อคู่ เพื่อนๆที่ใช้รถกระบะเชิงพาณิชย์เนี่ยดูตัวหน้าก็ได้เพราะว่าของเราไงก็เป็นล้อเดี่ยวอยู่แล้วเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ยางขอบ สิบห้าสำหรับเชิงพาณิชย์ใช้กันนะครับก็ตัวหลักๆนะอย่าง Michelin Agilis สาม Bridgestone Duravis อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง Goodyear Cargo Max